ทางด้านของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็ได้มีการส่งมอบห้องตู้เก็บตัวอย่างตรวจเชื้อให้กับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเพื่อใช้ในการดำเนินการมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาโควิด-19 ให้ยังมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ นายวิชวุฒิจินโตค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายจำนงสวัสดิ์วงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็คณะได้ร่วมกันส่งมอบตู้เก็บตัวอย่างตรวจเชื้อความดันลบและก็ระบบฆ่าเชื้อให้กับทางโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะนำไปใช้ในภารกิจการตรวจหาเชื้อโควิด-19 แล้วก็ช่วยให้การดำเนินการคัดกรองของเจ้าหน้าที่สะดวกรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับโดยตู้ดังกล่าวนะครับจะทำโดยบริษัทผลิตภัณฑ์และวัสดุวัตถุก่อสร้างจำกัดในเครือซีเมนต์ไทยรวมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้รับการสนับสนุนจากโครงการเพื่อฮีโร่ไทยสู้ภัยโควิด -19 นะครับของกลุ่มโควิด20ในการจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นและขาดแคลนให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือซึ่งนอกจากส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแล้วเนี่ยยังได้ส่งมอบกับโรงพยาบาลชะว่างจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลตะกั่วป่าจังหวัดพังงาและโรงพยาบาลเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ
สำหรับหลักการทำงานของตู้นี้นี่แหละค่ะก็คือการนำผู้ที่ต้องการตรวจเชื้อเข้าไปในห้องแล้วก็เป็นห้องควบคุมความดันที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้สารคัดหลั่งอยู่ในสภาวะที่พร้อมในการเก็บตรวจซึ่งจะมีช่องให้บุคลากรทางการแพทย์นี่แหละค่ะเขาได้ซอดมือเข้าไปพร้อมกับอุปกรณ์ป้องกันเข้าไปเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งในตู้และก็จะมีน้ำยาที่ใช้ในกระบวนการฆ่าเชื้อทุกครั้งเลยนะคะหลังจากดำเนินการเก็บตัวอย่างเสร็จสิ้นค่ะ